พระสมเด็จองค์แท้เป็นอย่างไร ผู้ชำนาญการเฉพาะพระเครื่องสมเด็จกล่าวไว้ว่า พระสมเด็จองค์แท้จริงนั้น หมายถึงพระที่สมเด็จโตท่านสร้างไว้สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ระหว่างปีพศ สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึงพศ สองพันสี่ร้อยสิบห้า เท่านั้น ส่วนชุดอื่นๆที่ใช้ผงสมเด็จมาผสม หรือกระทำพิธีอัญเชิญดวงพระวิญญาณสมเด็จ มาประทับทรงระหว่างปลุกเสก คงได้ชื่อเพียงพระตระกูลสมเด็จ หรือแบบสมเด็จเท่านั้น เฉพาะกรุที่ทำโดยเอาผงสมเด็จไปผสมนั้น ยืนยันกันว่ามีเพียงสามกรุเท่านั้น คือ
หนึ่ง กรุวัดใหม่อมตะรส
กรุนี้มีประวัติเล่าไว้ว่า เสมียนตราเจิม บิดาของพระอักษรสมบัติ บ้านอยู่ตำบลบางขุนพรหม ได้สร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่หนึ่งองค์ขึ้น ที่วัดนั้น
เพื่อเป็นที่บรรจุอัฐิธาตุสกุลวงศ์
ประสงค์จะสร้างพระสมเด็จบรรจุไว้ในพระเจดีย์นี้ด้วย จึงไปขอผงจากเจ้าประคุณสมเด็จได้มาครึ่งบาท ประกอบพิธีสร้างที่วัดอินทรวิหาร ต่อหน้าเจ้าประคุณสมเด็จ ซึ่งเสมียนตราเจิม ได้นิมนต์เจ้าประคุณให้มาฉันเพลในงานนี้ด้วย สอง กรุวัดพลับ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ไม่ทราบนามฉายา อยู่ที่วัดราชสิทธาราม หรือวัดพลับ เข้าใจว่าจะเป็นเพื่อนสหธรรมิกของเจ้าประคุณสมเด็จนั่นเอง ได้ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ได้ว่านยาชนิดต่างๆมามากมาย กลับมาแล้วก็มีความคิดจะสร้างพระพิมพ์ขึ้นเช่นกัน จึงไปขอผงพระจากเจ้าประคุณสมเด็จ แต่ได้มาเพียงเล็กน้อย นำมาผสมกันสร้างเป็นพระพิมพ์เนื้อแข็งสีขาว นั่งขัดสมาธิ มีทั้งขนาดเล็กและใหญ่ มีทั้งพิมพ์พระนอน และพิมพ์สองหน้า แต่เป็นกรุที่หายากมาก ปัจจุบันนี้แทบจะหาดูกันไม่ได้เสียแล้ว สาม กรุพระสมเด็จปิลัน กรุนี้มีคำเล่าบอกของเจ้าคุณพระธรรมถาวร ช่วงจันทโชโต ศิษย์ก้นกุฏิของเจ้าประคุณสมเด็จ เล่าไว้ว่า หม่อมเจ้าสมเด็จพระพุทธาจารย์ ทัต วัดพระเชตุพน เมื่อขณะยังดำรงสมณศักดิ์ที่พระพุทธบาทปิลัน และยังสถิตอยู่ณวัดระฆังนั้น ได้ทรงขอผงพระจากเจ้าประคุณสมเด็จ นำไปผสมกับผงดำของท่านสร้างเสร็จแล้ว ได้นำไปบรรจุไว้ในพระเจดีย์มุมพระอุโบสถ ด้านตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งต่อมาทางคณะกรรมการวัดระฆังนั้น ได้ทำการเปิดกรุไปแล้ว เรื่องนี้ท่านเจ้าคุณพระเทพยานเวที ละมูลสุตาคโม วัดระฆัง เล่าเสริมว่าได้ค้นพบพระสมเด็จปิลันอีกกรุหนึ่ง บนเพดานหอไตร มีทั้งที่สมบูรณ์และชำรุดจำนวนมาก จึงได้คัดเอาองค์ที่ชำรุดมาปลุกเสกสร้างขึ้นใหม่ โดยประกอบพิธีปลุกเสกในพระอุโบสถวัดระฆัง เมื่อ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมรวม หนึ่งร้อยแปด รูป พระสมเด็จปิลันชุดนี้เป็นพระป่างสมาธิ มีทั้งชนิดนั่งองค์เดียวบ้าง สององค์และสามองค์บ้าง นั่งในม่านแหวกเจดีย์สององค์ สีดำเจือขาว เนื้อเหมือนปูนซีเมนต์